มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีโพธิจิตอยู่ในตนเอง เพียงแต่ว่าเราทุกคนเนี่ยต้องค่อยๆรดน้ำพรวนดินให้ความรู้สึกเนี้ยนะครับมันเติบโตงอกงามขึ้นมา ความเมตตานี่เป็นเป็นสิ่งที่เราพูดง่ายนะครับ แต่ว่าเวลาทำจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำยาก ความเมตตาในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าเรารู้สึกมีความสุขแล้วเราก็เดินไปทำบุญ แบบนี้เราจะรู้สึกว่ามันง่าย เพราะมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่ทำ แต่จุดที่มันจะวัดความเมตตาของเราจริงเนี่ยนะครับ มันเป็นจุดที่ เมื่อเราถูกบีบคั้นจากผู้อื่น เป็นจุดที่เมื่อเราถูกเบียดเบียนจากผู้อื่น แล้วสิ่งที่เราโต้ตอบกลับไปเนี่ย ไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าความเมตตาของเราเนี่ยมีมากหรือมีน้อยแค่ไหน วัดกันตรงที่เวลาที่จิตใจเราหวั่นไหว แล้วเราแสดงออกกับฝ่ายตรงข้ามอย่างไร ทีนี้เขาเลยมีคำคำหนึ่งนะครับว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยสมควรจะสั่งสมบารมีตัวหนึ่งคือเมตตาบารมี ซึ่งเขาเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่ดีงามอยู่ลึกๆข้างในก็คือโพธิจิต จึงต้องมีการบ่มเพาะโพธิจิต สังเกตดูว่าผมใช้คำว่าบ่มเพาะนะครับ บ่มเพาะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตั้งใจนัก ไม่ได้หมายความว่าพยายามที่จะฝึกฝนอย่างเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตาย ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเก็บกดอึดอัด ความเมตตาเนี่ยจำเป็นต้องบ่มเพาะ คือค่อยๆทำ ทำให้มันงอกงามขึ้น ทุกคนมีเมล็ดพันธุ์อยู่แล้ว แต่ต้องค่อยๆฝึกผ่านการใช้ชีวิตประจำวัน ในขั้นที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้มีจิตเมตตากรุณาและรับใช้ คนในครอบครัว เพราะว่ามันทำได้ง่ายที่สุด เป็นบุคคลที่เรารักมากที่สุด เราค่อยๆเริ่มจากตรงนี้ ปกติมนุษย์เนี่ยจะตั้งตนเป็นศูนย์กลางทุกสิ่งทุกอย่าง วิธีบ่มเพาะโพธิจิตก็คือแทนที่เราจะตั้งตนเองเป็นจุดศูนย์กลางเนี่ย เราเอาคนในครอบครัวมาเป็นจุดศูนย์กลาง เอาพ่อ เอาแม่ เอาพี่ เอาน้องนะครับ มาเป็นจุดศูนย์กลาง ในการตัดสินใจ ในการคิด ในการพูด ในการทำต่างๆ ฝึกวันละเล็กวันละน้อยนะครับ โพธิจิตจะค่อยๆเติบโตขึ้น เมื่อจิตใจเริ่มกว้างขวางขึ้นเนี่ย ก็ทำในขั้นต่อไปก็คือเขาให้มีจิตเมตตากรุณาและรับใช้ชุมชน ซึ่งก็คือเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน คนที่เรารู้จักนะครับ เป็นคนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วย อันนี้เรียกว่าชุมชน แทนที่เราจะตัดสินใจจากมุมของเรา เราตัดสินใจทำสิ่งต่างๆจากมุมของเขา แทนที่เราจะเรียกหาความเข้าใจนะครับ เราก็ให้ความเข้าใจเขาซะเอง ลำดับต่อมาเขาให้มีจิตเมตตากรุณาและรับใช้มนุษยชาติ เราจะเห็นว่ามันเริ่มกว้างไกล กว้างใหญ่ไพศาลไปมากกว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ เริ่มกระเถิบไป เพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วย การที่เราเป็นคนที่แล้งน้ำใจหรือว่าเป็นคนที่ไม่เห็นอกเห็นใจผู้คนเนี่ยจริงๆแล้วมันส่งผลกับโลกด้วย เพราะฉะนั้นในเมื่อมนุษย์มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นจำเป็นที่ต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูล พูดง่ายๆในการบ่มเพาะโพธิจิตนะครับ คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยมันเป็นงานของเรา เป็นหนึ่งในหน้าที่ที่เราควรทำ และในขั้นสุดท้ายนะครับ ถ้าทุกคนมีจิตใจที่เข้มแข็งพอ เขาให้มีจิตเมตตากรุณาและรับใช้ศัตรู ก็คือจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เคยมีวิปัสสนาจารย์ท่านหนึ่งชาวทิเบตเนี่ยคนถามท่านว่าเนี่ยตอนที่ท่านติดคุกเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยท่านมีความทุกข์ช่วงใดบ้างที่สุด ท่านตอบว่าทุกข์ตอนที่โกรธ เกิดความโกรธที่คนเขาทำร้ายท่าน ตรงนี้มันแสดงให้เห็นถึงโพธิจิตที่บ่มเพาะมาเนิ่นนาน หรือแม้แต่พระเยซูนะครับท่านก็สนับสนุนให้รักศัตรูเท่าๆกับที่รักตนเอง หรือแม้แต่พระพุทธองค์นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยพระสารีบุตรถามพระพุทธองค์ว่ารู้สึกเช่นไรกับพระเทวทัต พระเทวทัตเนี่ยเป็นบุคคลที่คิดจะลอบสังหารพระพุทธเจ้าแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีหลายๆครั้งนะครับ พุทธเจ้าท่านบอกว่าเรารักราหุลเยี่ยงไรเรารักเทวทัตเยี่ยงนั้น พระราหุลก็คือเป็นลูกในไส้ของท่านก็คือรักลูกแท้ๆ เท่าๆกับรักบุคคลที่คิดจะลอบสังหารตนเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่เวลาเราได้ยินได้ฟังเนี่ยมันเหมือนนิทาน แต่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์โลกชนิดเดียวที่สามารถฝึกตนให้ถึงตรงนั้นได้ เขาจึงใช้คำว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีโพธิจิตอยู่ในตนเอง มีจิตใจที่มีความเมตตากรุณา เพียงแต่ว่าเราทุกคนเนี่ยต้องค่อยๆลดน้ำพรวนดินให้ความรู้สึกเนี้ยนะครับมันเติบโตงอกงามขึ้นมา